สวัสดีนะคะ หนูขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ หนูชื่อมุกค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยบูรพาคณะบริหารธุรกิจ สาขาการท่องเที่ยว แล้วก็อยู่ปีสี่ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะขอทางเอ่อขออนุญาตทางโรงแรมรัตนชลนะคะ อยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับค่าตอบแทนพนักงานค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเริ่มคำถามแรกเลยนะคะ เอ่อโรงแรมรัตนชลนะคะมีเกณฑ์ในการปรับเงินเดือนประจำปีหรือไม่คะ
มีค่ะ
มีค่ะ โอเคค่ะคำถามที่สองนะคะ องค์กรมีสวัสดิการใดบ้างคะที่พนักงานจะได้รับเพิ่มเติมจากเงินเดือนนะคะ
อ่าก็จะมีโบนัสค่ะแล้วก็มี service charge นะคะแล้วก็มีการตรวจเอ่อสุขภาพประจำปีให้กับพนักงานประมาณนี้ค่ะ
แล้วก็คำถามที่สามนะคะ มีระบบสวัสดิการเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตของพนักงานหรือไม่คะ
มีค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
ก็เอ่อจะมีเนี่ยค่ะจะเป็นในส่วนของการเอ่อ แทรกในส่วนของการ ตรวจสุขภาพประจำปีไล่อะไรให้พนักงานอย่างเงี้ยค่ะจะมีเพิ่มเติมให้นอกเหนือจากในส่วนของสวัสดิการในส่วนของเงินเดือนที่พนักงานจะได้รับประมาณนี้ค่ะ
โอเคค่ะ ต่อไปคำถามที่สี่นะคะ
ค่ะ
องค์กรมีการรับฟังความคิดเห็นพนักงานเกี่ยวกับเอ่อค่าตอบแทนหรือว่าสวัสดิการบ้างไหมคะ
มีค่ะ
อืมอย่างอย่างเช่น
ก็จะมีในส่วนที่นอกเหนือจากสิ่งที่มอบให้นะคะที่ชี้แจงไปทั้งข้อหนึ่งถึงข้อสามนะคะจะมีในส่วนไหนที่พนักงานยังขาดยังขาดอยู่เราก็จะเติมตรงนั้นไปให้อ่า
โอเคค่ะคำถามสุดท้ายแล้วค่ะ
ค่ะ
โรงแรมรัตนชลนะคะให้ความสำคัญกับค่าตอบแทนที่เป็นธรรมอย่างไรบ้างคะ
ก็ก็จะทางโรงแรมนะคะจะ วัดผลการทำงานของพนักงานนะคะ ในส่วนของการที่จะเอามาปรับเงินเดือนของพนักงานอะไรประมาณนี้ค่ะ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทางโรงแรมรัตนชลมากเลยนะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะ